ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Bird Nok นะคะ และตอนนี้นะคะแล้วก็จะไปสุโข่ทัยกันนะคะ คือว่าแบบวันเนี้ยปีนี้ที่เราไปก็คือเป็นปีที่เราไม่ได้เอารถธรรมดาไปนะคะ ปีนี้เรามีรถ
ตู้
แบบว่าเป็นรถตู้ที่แบบเป็นรถตู้โดยสารคล้ายๆรถตู้โดยสารค่ะ แต่ว่าเป็นรถแบบรถส่วนตัว
อืม
ก็ตอนนี้นะคะเราเตรียมตัวรอรถมารับนะคะ
ใช่ โทรตามเราตั้งแต่บ่ายโมงตอนนี้5 โมงเย็น6 โมงเย็นยังไม่มาเลยรถ
ใดๆก็คือ มาเกือบ1 ชั่วโมงหลายชั่วโมงแล้วอะแบบ
อืม
ก็คือโทรจิกตั้งแต่ตอนบ่ายโมงจนตอนนี้
ตอนนี้จนหน้าแบบ แป้งหลุดจากหน้าหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็คือจะทุ่มหนึ่งแล้วก็ยังไม่มา
อืม อืม
นะคะ แล้วก็เราก็จะมารอดูกันนะคะ ว่าเขาจะมาตอนไหนนะคะทุกคน
เออ
ไปดูกันค่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวตามนะคะ
อันนกต้องปิดกล้องปิดกล้อง
เดี๋ยวติดตามนะคะ